จริงภาวะหมีเนี่ยมันต้องมองว่าประมาณลบ 20% จากจุดสูงสุดของตลาดหลักทรัพย์ ตอนนี้เราอยู่แค่ประมาณ 1,600 เนี่ยนั้นเรายังห่างไกลของคำว่าภาวะหมีสำหรับตลาดหลักทรัพย์ไทยครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยมันมีความผันผวนในตัวเองอยู่ทุกปีอยู่แล้วนะครับ ตลาดที่มันขึ้นเนี่ยมันก็จะมีหุ้นที่ลง ตลาดที่ลงก็จะมีหุ้นที่ขึ้นดังนั้นเนี่ยคำว่าผันผวนจริงมันเป็นเรื่องภาวะปกติของตลาดหลักทรัพย์ อย่างปี 2561 ปีที่แล้วเนี่ย ถ้าจำได้เนี่ยตลาดหุ้นในช่วงต้นปีเนี่ยขึ้นไปพีคที่ 1,852 แล้วก็ลงมาต่ำสุดณปลายปีที่ 1546 อันนี้ความผันผวนปีที่แล้วจริงๆมันมีมากกว่าอีกสำหรับปีนี้เนี่ยเรามองว่าความผันผวนมันจะน้อยลงนะครับ แล้วก็เรามีเป้าหมายเซตปลายปีเนี่ยที่ 1780 อันนี้ถ้ามองถึงภาวะตอนนี้เนี่ยอยู่ประมาณ 1,600 เนี่ย เรามองว่าดาวไซด์สำหรับปีนี้เนี่ยค่อนข้างน้อยดังนั้นความผันผวนปีนี้เนี่ยถือว่าต่ำกว่า จริงๆมันมีคำถามหนึ่งก็คือว่าเราเข้าสู่ตลาดภาวะหมีหรือยังนะครับ จริงภาวะหมีเนี่ยมันต้องมองว่าประมาณลบ 20% จากจุดสูงสุดของตลาดหลักทรัพย์ ถ้าจุดสูงสุดเราอยู่ที่ 1852 เนี่ยก็เท่ากับว่าจะต้องอยู่ประมาณ 1480 ตอนนี้เราอยู่แค่ประมาณ 1,600 เนี่ยนั้นเรายังห่างไกลของคำว่าภาวะหมีสำหรับตลาดหลักทรัพย์ไทยครับ โดยสรุปนะครับ เราเชื่อว่าปีนี้เนี่ยสามารถที่จะลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ไทยได้ แต่ว่าอยากจะให้นักลงทุนเนี่ยศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาข้อมูลเอง หรือว่าปรึกษาผู้เชี่ยวชาญต่างๆ อ่านบทวิเคราะห์จากนักวิเคราะห์นะครับ แล้วก็ศึกษาข้อมูลของหุ้นที่เราจะลงทุนให้ดีก่อนที่เราจะลงทุนในปีนี้ จะทำให้เราลดความเสี่ยงของการขาดทุนสำหรับปีนี้ได้ครับ จริงๆสำหรับปีนี้นี่เราก็มีปัจจัยหลายอย่างที่เราจะต้องจับตามองนะครับ ถ้าสำหรับต่างประเทศเนี่ยอย่างแรกเลยที่สำคัญก็คือเรื่องของสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนนะครับ ถ้าตรงนี้เนี่ยไม่จบลงเนี่ยในเร็ววันก็คงมีผลกระทบโดยรวมสำหรับทั่วโลกเลย เพราะว่า2ประเทศนี้เป็นประเทศยักษ์ใหญ่นะครับ ถ้ามีปัญหาเนี่ยมันก็กระทบการค้าทั่วโลก ปัจจัยที่2ก็คือเศรษฐกิจของทั่วโลกเนี่ยถ้าเราไปดูตัวเลขนี่เราจะเห็นว่าปีนี้เนี่ยจะเริ่มมีการถดถอยลงยังเติบโตอยู่นะครับ แต่ว่าเป็นการอัตราการเติบโตที่ถดถอยลง ก็ต้องเป็นปัจจัย2อย่างที่เราอยากให้จับตาสำหรับต่างประเทศ ส่วนในประเทศเองเนี่ยก็จะเป็นหลักๆก็คือเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย GDP เราเนี่ยเติบโตได้ดีมาก 4% กว่าๆ หลักๆเนี่ยมันจะมาจากส่งออกแล้วก็ท่องเที่ยว แต่ในปีนี้นี่2 sector นี้ก็คือส่งออกเองก็ได้เริ่มได้รับผลกระทบจากสงครามการค้าก็ถือว่าคงจะไม่เติบโตได้ดีนักในปีนี้นะครับ แล้วก็ท่องเที่ยวเองก็คงเติบโตในอัตราที่น้อยลง อันนี้เราจะเริ่มมาโฟกัสในเรื่องของการบริโภคภายในประเทศซะมากกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่จะต้องจับตาว่าเราจะทำได้ดีขนาดไหน ซึ่งสอดคล้องไปปัจจัยที่2สำหรับในประเทศเองก็คือของการเลือกตั้ง เลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยบวกที่เข้ามาเสริมในประเทศได้ เพราะว่าเราเชื่อว่าหลังจากการเลือกตั้งเนี่ยรัฐบาลใหม่เข้ามาคงจะทำให้ภาวะของ เศรษฐกิจโดยภาพรวมเนี่ยดีขึ้น แล้วก็มีโครงการใหม่ๆ เข้ามาเสริมทำให้เงินเนี่ยสามารถสะพัดในตลาดได้มากขึ้นนะครับสำหรับกลุ่มที่เราแนะนำสำหรับปีนี้นะครับก็คงเน้นในเรื่องของการบริโภคในประเทศเป็นหลักนะครับก็จะเป็นกลุ่มที่เป็น commerce นะครับพวกการบริโภคต่างๆ แล้วก็กลุ่มที่เป็น media นี้ก็จะเป็นเรื่องของการโฆษณานอกบ้าน เพราะเราเชื่อว่าเมื่อเศรษฐกิจดีขึ้นเนี่ยก็การโฆษณาพวกนี้ก็จะกลับมา อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเราจะแนะนำก็คือเรื่องของรับเหมานะครับเพราะว่าจะเป็นกลุ่มที่ได้รับผลประโยชน์โดยตรงจากการที่รัฐบาลชุดใหม่เข้ามา แล้วก็เชื่อว่าการโครงการต่างๆที่รัฐบาลจะลงทุนเนี่ยก็จะมีอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เริ่มก่อสร้างก็จะได้กลุ่มรับเหมาก็ได้ผลประโยชน์โดยตรงสำหรับปีนี้นะครับ ก็มันมีคำถามเรื่องของการกลยุทธ์การลงทุนสำหรับปี 2562 เข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ขอจะตอบรวมๆไปเลยละกันว่ากลยุทธ์สำหรับการลงทุนในปี 62 เนี่ยจะเปลี่ยนไปจาก 2-3 ปีที่ผ่านมาค่อนข้างเยอะ เราเชื่อว่าปีนี้เนี่ยจะเน้นในการ ลงทุนในหุ้นกลุ่มที่มีขนาดใหญ่มากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะหุ้นกลุ่มที่อยู่ในเซ็ตร้อยนะครับ ก็จะพวกหุ้นที่เป็น mid small เนี่ยหรือว่าเป็นปานกลางถึงเล็กเนี่ยก็จะลดบทบาทลงไปนะครับ แล้วก็เราเชื่อว่านักลงทุนเนี่ยจะไม่จ่ายให้กับหุ้นที่มี PER สูงๆ แต่จะมองไปหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานที่ดี แล้วก็มีอัตราการกำไรเติบโตที่ดีและมั่นคงมากกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นกลยุทธ์ที่เปลี่ยนไปสำหรับปีนี้นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งที่เราอยากจะแนะนำด้วยมีหลายคำถามที่เข้ามาในเรื่องของการลงทุนเกี่ยวกับ DCA นะครับ ก็จะบอกว่า DCA จริงๆเป็นการลงทุนที่ดี เพราะเราสามารถกระจายความเสี่ยงไปได้เฉลี่ยทั้งปีนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยสำหรับเราเองเราอยากจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งมากกว่าก็คือในเรื่องของการที่เน้นหุ้นที่เป็นปันผลนะครับ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยมีหลายตัวที่อยู่ในตลาดเนี่ยสามารถจะมีอัตราการปันผลที่มากกว่า 4-5% ต่อปี ถ้าเรามีหุ้นแบบเหล่านั้นเนี่ยติดพอร์ตอยู่บ้างเนี่ยก็จะทำให้ พอร์ตของเราเนี่ยลดความเสี่ยงจากการผันผวนของราคาได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็แต่ยังไงก็ตามเนี่ยการที่ลงทุนในหุ้นที่มีปันผลที่ดีก็คงต้องศึกษาข้อมูลของหุ้นให้ดีๆว่าเป็นบริษัทที่ดีจริง แล้วก็มีอัตรามีการจ่ายปันผลที่ต่อเนื่องจริงๆนะครับ ก็สำหรับนักลงทุนที่อาจจะไม่มีความรู้หรือว่าเรียกว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยทาง TISCO เองก็จะมีแอปนะครับเรียกว่า TISCO Guru Plus อันนี้ก็จะช่วยแนะนำการลงทุนให้สำหรับทั้งมือใหม่แล้วก็มือเก่า แล้วก็ช่วยเลือกหุ้นให้เราได้ด้วยนะครับในภาวะที่เราอาจจะเจอตลาดผันผวนอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นทางนักวิเคราะห์ของ TISCO เองเนี่ยรวบรวมข้อมูล แล้วก็คำแนะนำต่างๆเนี่ยเข้าไว้ในแอปนี้เรียบร้อยแล้วสำหรับนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับ